สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนิดนะครับ Fishing Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับ จะพามาหาหน่อไม้นะครับ วันนี้มากับแม่ จะพาไปหาหน่อไม้บง อยู่ริมห้วย เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้เยอะไหมครับผม เดี๋ยวจะต้มทำน้ำพริกกะปิกินนะครับผม ไปตามดูเลยนะครับ ว่าจะมีหน่อไม้ไหมวันนี้
เริ่มปรุงเหรอ
หกแทนเนาะแม่
เรียกว่าหมายมาเอา
หันเด้เสียเสีย เสียหนอมันนั่น
กองฮะ
สิมีพ่อให้ต้มอยู่ว่าเนาะมันนี่ พ่อหั่งแตนแลนหนี้ปะได้อุ้ยนี่แม่แม่นอนนั่นเด้เด้เด้ อันนี้นอนนั่นน่ะซับทำไม เออนั่นแหละต้ม ใหญ่อยู่เนาะนอนนี่ก็ดี เขี่ยมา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  ใส่คู่นะแม่ เออ อ้วนดี นอนนี่พอดีอ่อนๆนะแม่เนาะต้มแซ่บได้หัน จึบ จึบ เคี่ยวไหม
เดี๋ยวฮะ
เคี่ยวมา
เกา หอยก็เอา
เตามันบ่ เจ้าเคี่ยวเพียง
แต่มา
เคี่ยวหมากน้ำวะ น้ำใหม่ไล่ได้เนาะแม่
มาบุ้ง
น้ำใหม่บุ้งบ่นี่ ในบุ้งริมห้วย เคี่ยวมาให้แน่ แกงอยู่บ่ล่ะ ต้มบ่
ต้มวางเดียวมาแกง ทำเลยนั่งยับอะไรอย่างงามงามมันเก่งนะ
งามแท้นอนนี่ ต้มแซ่บเนาะถือกันผ่าเขาได้ อือหือเบิ่งแน่นอนนี่นะ กำลังหากอที่เท่าใดนี่ กอที่สี่
โอ้ย
ตาดีดีเนาะเจ้านะแม่ น้องใหม่บ่น่ะเสียงซับเสียงมาเสียงซับกระดอกกระเดียแท้
มันยาวเนาะ คือบ่
โอ้ยเนื้อหน่อยไปตาแพงแท้ มาเคลียร์มา
เอาเหรอ
เอาแล้วเก็บแล้ว เก็บใส่คูแล้ว มาเบิ่งกอพี่ ฮันนี่แม่เนาะพูนไหน
อย่าเบิ่ง
พูนไหนพูน มา
โอ้ย มันก็หน่อยหน่อย ว่าดอกหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย
หน่อยวะ
หวยได้หวยได้อื่นแล้ว
ห่วยแล้วนี่จะว่าอิหยังซั่นนี่ ก็ฟังนั่นเด้เฮาสิข้ามไปอยู่บ่แม่
ทางว่าเราได้หรอก มาเอาก็คือ
มีอยู่ที่ก่อนนี่ จะหมุนลงป่าคักแท้
เอาหมุนสิเอา
บุ้ยหน่อไม้ขึ้นนะหน่อไม้บง
พ่อแม่พ่อหัก
เที่ยวมากว่าเจ้านะ
เนี่ย
มาข่อยสิหมุนลงไปซับให้ เพราะย่านจะตกน้ำ อุ้ยมันนอใหญ่แท้ เบิ่งเด้อเบิ่งเนี่ย ต้มพอดีแสบนอน
อ่ะ ไปย่างไปเอากอไม้
ไป
พุ่นไปเอากอ เอาผ้ามา เอาผ้ามานี่
<laughs> บ่จักคือ มีอยู่ตีทางใต้นะ
เอ้ยเนาะ มึงไปจับมึงดูมึง
มาข่อยสิลงไป
มึงเนาะ
ไหลตกน้ำได้ <laughs> เอาขึ้นมานะแม่นอนนะ ก็ยางมันนะมันเอาหยะก็ดี ดูโอ้ยตีลังกาตกน้ำซะนะ นอนี่ใหญ่ขนาดเลย
มาเก็บเอาว่างนี่ทำอะไร
ทำไมลายยีส้นทั้งผุนว่าแม่
แต่บ้านน้ำมันแค่คนอะไร
ทำไมบ่งเนี่ยบ่ อุ้ยนอนนี่ก็ใหญ่คัก แสบคนทำไมไล่เลยทำไมบ่ง
มันอย่างไร อะไรบ่เนาะ
เส้นมาหมุนเข้าไปคักแท้ ได้อยู่วะ
ฟังว่าคุณ ฟังคุณกระโคกมันคุณแล้วเนี่ย
ฮะ
เอามาเอาคุณเนี่ย ต้องการทางแยงผมไปห้างผม
บ่ออกไปอีกบ่ มันเป็นตะพ่อเหรอบ่แม่
ไปย่างไปคุยอาจารย์ก่อนเนี่ย
เสีย
มันแล้วตัวหนา
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นแล้วว่าน่ะไปหอดเนาะ ห้องตายจะคิด
<laughs>
เขาชายคิดเสือเขาชายคิด เนี่ยหนอนไม่ยังไปหรอกกู
ฮะ เบิ่งเด้อ หน่อไม้เฮาหา3-4กอหนึ่ง มีแต่หน่องามๆ มีอยู่แม่แถวนี่ เสียหน่อไม้น่ะ อึ๊บอึ๊บ
นี่อันเนี้ย
อ่ะทีมลงคุ ฮะ อู้มุดมุดมุด ใหญ่อยู่บ่นอนนี่อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฮันเด้แม่ แม่ฮันเด้หน่อไม้ เฮาก็เคี่ยวในกดมัน นี่หน่อไม้ บู <laughs> เขี่ยวหมากไว้นำ โยนออกมา มีแต่หน่อขาวๆ มาคราวเดียวสิเต็มคุล่ะ นี่นอนนี่แม่ นอนนี่นอนนี่ นี่โอ้
ยับไปยับไป สิซับเอาเห็นอยู่
เห็นอยู่สั่น <laughs> พอแล้วนะแม่มันหลายล่ะ พอแล้วพอแล้วพอกินแล้วเอาไว้คนอื่นเขากินน้ำ เพื่อคนอื่นเข้ามาหา
ไปเนี่ย
ก็ถึง
กูแบกผ้ามากูสิตัดเครือน้ำสีมันแม่อื่น
<laughs>
แบกผ้าไปน้ำได้ไปเลี้ยงงัวกับพันหญ้าไปน้ำได้ มองกูหัวกูจังสำบาย
เดนอนน่ะเรือไปเห็นอยู่บ่ตอนนั้น คอยเห็นก่อน อย่าเพิ่งซับ โนนี่มันคักแท้ มา โอ้ไปถึง ปาด โนนี่คักเด้อครับผม ใหญ่ๆๆๆไหนโนนั่นนี่จะต้มแซ่บขนาดเลย เฮ็ดแจ่วกะปิขึ้น ลำบัดนี้
บักคุณกี้เสียวกี้กุนบ่ชิ้นผู้หน่อยให้งามผุดเป็นพระนะ
ไป อยู่ทางใดไปทางใด
นี่งามเด้อ
ไปย่าง
มึงเบิ่งน้ำเด้อ
<laughs>
น้ำเด้ออันนี้บ่แม่นแม่กู
ให้มันโกตาจ้ะ
นี่แหละจังว่าว่าสิเบกพระมานำ
ป้าเอาก้อนนี่ล่ะขึ้นเมื่อปะ อู้แม่จะเพิ่งซับเด้อ
กราบมันซะก่อนบ่ครับ <laughs> ให้กูกราบ้มันก่อนบ่
<laughs> อู ย โนนี่มาคักแท้
ให้กูกราบมันซะก่อนบ่ กูบ่กราบได้หน่อไม้นะ
โนนี่นะ หาเบิดก่อนนี่ก็เศร้าเนาะ ไว้เขากินน้ำพือมาหาน้ำหลัง นี่เต็มคู่แล้วนี่ หาข้าวเดียวเต็มคู่เลย โอ้
โอ้ย
โอ้
ต้องกด เห็นอยู่บ่หน่อไม้
เห็น
ฮะ
อยู่เทิงขึ้นไปนี่
เดี๋ยวบ่เห็น
เห็นนั่นแหละ ตาบ่หากินบ่ได้ได้คน
เดินได้หน่อไม้หน้าดงเพียนี่ เป็นสวนอ้อยบ่เลย น้อยนักนะนะได้ที่ใดนะ
เต็มคู่แล้วได้แม่ มีแต่หนอขาวๆนะ
นี่บ่
คักกระดอก หาหน่อไม้เฮาต้องขุดๆไปทางข้างนำบ่แม่
แล้วมันก็เตะขึ้นฝางเนาะมันเสียเสีย
บางเทื่อมันยังบ่พ้นขี้ดินเนาะ เฮาก็ต้องขุดๆเบิ่งนำว่าทางข้างมันสิกำลังสิพดขึ้น
แม่สะก่อน
จากขี้ดิน ฮะ
แม่มาสะก่อน โอ้ยคุณนายน้องเลย
โอ้
เตะละหมอคุณ
<laughs> นี่
เดี๋ยวยอดเนี่ยมาเอา มาหามึงดู ซับเอามึงดูรับ เอาอยู่บ่เนาะ
เชื่อ
นี่
เอาแล้วงามก็ดอก โอ้ยนอแหนงมันบ่เอาดอก
ให้มันยาวก่อน
ให้มันยาวซะ ปะขึ้น
ยาวก่อน
ทางนี้แปลนได้ไหม
ฮะ
ทางนี้แปลนข้ามขึ้นไปนี้มันได้ ข้ามขึ้นไปนี้มันได้ไหม
เอ้ยหยอดลงบ่ซับเอาบ่ผู้เล็บผู้รู้อยู่ผู้เล็บน่ะ
ได้
น่าพูนขาวๆซับผลกำลังฝน
เดี๋ยวขึ้นเลี้ยวเห็น
นั่นป้าย
โอ้โหอยู่เทิงน่ะ ป้าสันเอาก้อนนี้ล่ะขึ้นเมื่อสันปะ
ไปย่างมาสิ เนี่ย
อันนี้แม่พุ่นเลี้ยวไปทั้งพุ่นทั้งหลายก่อพุ่น พุ่นก่อน่ะเลี้ยวไปเห็นเลย เอาก่อนี่ก้อนสัน
ก่อนเลยผู้รู้อยู่นางขึ้นไปซับซับโลดนี่ไปมันเปลี่ยนน่ะไป
ไปก็ขึ้นไปเลย
นี่มึงย่างขึ้นไปซับหมอก่อน ไม่ใช่นะ ต้นขาวต้นอ่อน
พ่อแล้วนะสันปะ
ขึ้นไปซับเอาหยอดนะก่อนละเอามาไปหอมันชุดหนึ่งก่อน เดี๋ยวหยอดนี่ก็มาซับให้แม่นะ
มาขอสิห้านี่
นี่หยอดนี่เห็นอยู่บ่นี่
เห็นละเห็นละ มา
ครับซับ ซับซะก่อน นั่นแหละมันจังอ่อน เที่ยกินดินโปกไว้ตาตาม ย่างไปเอาหยอดนะก่อน ฮักเอาเนี่ยหยอดทั้งหลังขาสอง
น้องใหญ่
นั่นทั้งหลังน่ะฮักเอาปวดน่ะ
ๆนี่ แต่ทำไมตบแล้วเด้อครับเด้อ เสียอีกโนนึงงาม
พูนปลามันเห็ดปูอยู่พุ่น
ๆหาอยู่นี่แหละ หาอยู่เดียวเขาเดียว
คุดคุดเลย
หาอยู่นี่แหละ
เห็นบ่ ได้ละ
เดี๋ยวนี้
ไปหนึ่งเนื้อสองบ่
หาเลย เนื้องามๆ เต็มคุแล้วจ้ะ
มาเบิ่งแน่ก่อนยามไป บ่ให้เอาที่สะ บ่ให้เอาที่สะแล้วมาเบิ่งดู
ฮะ
บ่ให้เอาที่สะน้องใหม่ โอ้ย
เอาอยู่อย่าพึ่งเด้อ สิได้ไหม ว่างามๆนะยี่ไส้ ยี่ไส้ยี่ไส้โอ้โหย พี่มาคักแท้น่ะโนน่ะ
เห็นอยู่บ่เนาะทำไม
เสียเมื่อบ่ได้เด้
เฮ้ย
<laughs>
นี่บ่สิเอาเงินบ่ได้
เอาเมื่อบ่ได้เด้มันใหญ่หลาย
เที่ยวอะไรเนี่ย เที่ยวตรงกลางคอ โอ้ยมันเหี่ยวขึ้นยอดใหญ่แต่นี้แล้ว
ฮะ
มันเหี่ยวขึ้นเห็นบ่ยอดนี่ เอามาเผาฮะเอามาเผา นี่มึงมายืนอยู่พังต้นนี่ฮะเอานี่
สิได้
นี่เอาเสียมซับเข้าไปนี่ กลางคอใหญ่แท้นี่
ข้อยคือบ่เห็น
นี่เด้ปลายหน่อไม้ยอดบางใหญ่นี่สิ
โอ้เห็นแล้ว
นี่เอาเสียมนี่ซับ
ปาด
เอามายืนอยู่ข้างๆนี่ เอามายืนนี่ละซับเอา มาเผาไว้ทุบอ่ะ
โอ้
นี่ยอดเอาเสียมน่ะซับเอาเสียมนี่ซับจังบ่ได้ใส่ไก่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซับซับเลยให้มันเกลียขึ้นมา ซับพวกเข้าไป ซับหน่อไม้ซับบ่ขึ้นก็บ่ได้กินง่ายเลย นี่ยอดมาห้างเอาในเด้อทั้งหลังกูน่ะ โอ้ยละมีมุกให้มันงามแท้ เม็ดสองหยอดเท่านั้นนี่
ซับมาซับมา มันงามแท้นะแม่ ฝนตกใหม่ถึงมัน อุ้ย พี่มันนอขาวแถบมึงเนี่ยหั่น โอ้ยสวยงามงาม
น้ำใหม่หวยน้ำใหม่หวย
น้ำไม่ห้วยเลย นี่เด้อครับ เป็นห้วยน้องตามธรรมศาสตร์ น้ำมันกระบุกเลยนะครับในห้วย มันเป็นเครื่องๆกลางๆน้ำก็ดี ที่เต็มกับบ่เต็ม
โอ้ เอามาโกใหม่ เอาละแม่ยอดนี่นะฮักเอาละแม่ นั่นฮักเอาแม่นะ เอาแม่ยอดนั่นนะ
ยอดจ้ะ
เด้นี่ นี่เอามือ
ไหนดิบตา
เอามือฮักเอาลูก
บ่เห็น
นี่
บ่เห็น อยู่ไส
ตา
ตาหูขี้ ตาบ่หากิน
นี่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  นี่ป้ายหน่อไม้
โอ้เห็นแล้ว
เอาอยู่บ่บ่เอาก็บ่ต้องเอา
บ่เอาดอก
บ่เอามันก็แก่ได้
ป้าขึ้น
เอาบ่เอาก็บ่เอา
ป้าขึ้น
บ่
เต็มคุแล้ว
ก็ต้องล้างดิ มึงแล้วบ่
บึงไปนา
ก็ต้องล้าง บ่กับตา อย่ามาหรือบ่หาบ่พอ
บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย
เบิ่งเบิ่ง
บ่เห็น
เบิ่ง โอ้ยมันจะเหี่ยวเนาะ
บ่เห็น ปะขึ้น
ก่อนบ่มีบ่เน็ตมึงบ่เห็นบ่หน่อไม้โกย้อนห้าวบีแกงกูน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
<laughs> อู้ ใหญ่หนึ่งฮักก็เลยบ่หรือซ้ำเอา
หักได้ก็เอามือกำกำตำลงฮักเอา
เอามาเสียมนั่น
ถ้าบ่เห็นหยอดหน่อไม้ย่างสต๊อปเด้
เห็นแล้วอันดิ
เกี่ยออกซะก่อนจ้ะฮะ เกี่ยออก แล้วบางป่าหยอดอื่นไง
ไป
มาเสียมน่ะ อู้กูตายแล้วกูมาไม่เห็นหยอดทำไม
เออกองมา ชิบเด้ แม่เต็มคู่แล้วเมื่อนะ
ก่อนบ่หาผักก่อน เอาไปอีกก็ยังได้อยู่เลยนะ
โอ้มันก็ได้เลยฮะพ่อกิน โอ้ยแพงไว้คนหาน้ำล้างกินแน่ เมื่อยดิ เฮ้ย เต็มคู่แล้วแม่พี่ พี่ๆนาๆครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้สำหรับหน่อไม้ที่เฮาหาได้มื้อนี้เนาะเนี่ยเต็มคู่เลยนะครับ เกินความคาดหมายเขาวาง10กอนี่แหละครับ ผมหมานอยู่นะครับ ผมหน่อไม้นี่อีเมเป็นคนหา <laughs> นิดบริหารนะครับอีเมเป็นคนหาเนี่ยมีแต่หนอขาวๆครับผม ครับสำหรับอ่านเพียงพอสำนีก็เนาะครับเนาะสำหรับอ่านท่านใดที่เขามารับชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อครับเป็นกำลังใจให้นิดในเด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับเด้อ